ครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับ ครับ
สุดท้ายอืม
โค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
นอน
ครับ ฝันดีป่ะปู
วันดี
ฝันดีโอ้
ค่ะ
เป็นแต่ได้เงินให้ยัง
ครับ
ค่ะปู่ <laughs> ค่ะ
โอ
ได้ตะพ้ระว่า
ครับ ปูคือบอกให้ตื่นเต้นเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมครับ
ฝันว่าจังไดเจ้าค่ะปู่บอกสู่ฟังนะเจ้าค่ะ
เออ ครับ
แต่ธรรมดานี่นะ
ครับปู
ค่ะ
เฮาคงเฮาก็เน้นตามสูตรเนาะ
เน้นตามสูตรครับปู
ค่ะปู่
เน้นตามสูตร
ครับ
มันเป็น มันสูตรบนในทั้งหกคู่ในแต่เฮาบ่ทันได้ตัดนี่
ครับปู อืม
หลักสิบมันห้ากับแปด
ครับผม
หลักหน่วยมันศูนย์หนึ่งสาม
ครับ
หลักหน่วย
ครับปู
มันจะเป็นงวดที่สามสิบ
งวดที่สามสิบ
สถิติมันเด้
ครับผม อืม
มานี่ตัดบ่ตัดเฮาก็เลยมาเต็มสุดไปกันนะสุดนี่มันเดินดี
ครับ
งวดก่อนมันได้เก้าคู่
ครับ
มันมันได้หลายน้ำ น้ำหลักสิบมันงวดก่อนเนาะ
ครับปู
นะงวดนี้มันได้หกคู่
ครับ
ตรงๆ
หลักสิบบนวันนี้ห้ากับแปดครับปูเนาะ
งานหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสาม
หลักหน่วยศูนย์หนึ่งสาม ครับ
ห้ากับแปดงวดที่สามสิบสอง
ครับ
ศูนย์หนึ่งสามนี่ เฮาสองสูตรชนนะ
ครับปู
มันจะได้ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
มันมันเขามาแล้วเศร้าเก้างวดเนี่ยหลักหน่วยเนี่ย
หลักหน่วยนะปูเนาะ
อ่า
ครับ
ห้องสองสูตรส้น
ครับ
สิบหลักสิบมันก็สองสูตรส้นมันจะออกมาสี่
ครับปู
มันออกมาตัวบ่มักดอก
อืม ครับ
อ่ามัน
เอาแต่ว่าปู วงกลมที่ห้าศูนย์ห้าสาม
แมน
ตัวเก่าเลยบ่ครับ
ครับ
แมนตัวเก่าคือเก่า
ตัวเก่างวดที่แล้วเลยนะปู โอ้
งวดที่แล้วมันไม่ได้ศูนย์หาดอกแต่ว่าเขาบ่ได้วงกลมศูนย์หา
ครับ ครับปู
คือเลขเลขวิ่งมันจะศูนย์หนึ่งสองนะแต่ว่าเขาเอาตัวหนึ่งกับสอง
ครับปู
นะ
ครับแปดบเด่นบ่ปูบน
แปดกระเด็น
ครับ
แปดกระเด็นหากระเด็น
แปดกระเด็นหากระเด็น
มาเนี่ยเขาเลยเอาสูตร สูตรดับมันน่ะนะ
ครับผม
เรียกว่าขอดับนะขอเจ้าจักงวดแน่นะ
อ่า
สูตรดับมันงวดที่หนึ่งร้อยสาม
ครับ
แปดไม่มาสิบ
แปดไม่มาสิบ
แมน
โอ้
หนึ่งไม่มาหน่วยงวดที่หนึ่งร้อยสาม
หนึ่งไม่มาหน่วยแปดไม่มาสิบหนึ่งไม่มาหน่วย
แมน
ครับปู
แปดไม่มาสิบ หนึ่งไม่มาหน่วย
โอ
อืม มัน้ก็เหลือแต่เท่านี้
ครับปู
เขาเน้นตามสูตร
เน้นตามสูตร
ว่าให้ดับอยู่
งวด งวดนี้
อ่า
อ่างวดนี้ขอดับขอดับนะ
ขอดับน้ำขยเจ้า
ครับ
ขอให้ออกในวงกลม
ครับปูแต่ว่า
ค่ะ
หลักหน่วยนี่ถือว่าเดิน
เดินดี
เดินดีมันมาปู
ลักซิบก็เดินดี
หลักหน่วยเดินดีครับหลักหน่วยบนคือหนึ่งศูนย์สามหลักสิบบนหากับแปดสอง
อืม อืม แมน
สองตัวเท่านั้นเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ คัดแล้วเนาะปูตัดแล้วคือว่า หนึ่งดับหน่วยบนบ่ปู
แม่นหนึ่งดับหน่วยบน
แปด
แปดดับสิบบน
ดับสิบบน
ทั้งบนทั้งล่างแปด
ครับปู
งวดที่หนึ่งร้อยสาม
ครับ
มันก็น่ารุ่นเนี่ยเนาะมันดับโดนเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าก็มีสิทธิ์หลุดคือกันแต่ว่าที่
ครับ
อืม
แน่ๆนี่หกคู่นี่เข้ามา
อืม
เป็นงวดที่สามสิบ
ครับ
อืม
เขาคัดเน้นนะ
ครับผม
ครับ
คัดเน้นสุดๆนี่มันเน้นแล้วในหกคู่
ครับปู
ค่ะปู่
หกคู่ตรงๆนี่เน้นแล้วเขาเน้นสุดๆคือตัวนี้
อืม ครับ
เขาเลยเอารับ เลขดับมันนะหนึ่งดับหน่วยแปดดับสิบใช่นะ
ครับปู ครับ
มันเลยเหลืออยู่สองคู่ตรงๆก็ต้องกลับ
อืม
ส่วนล่าง
ครับ
แปดงวดที่ งวดที่สามสิบสองเหมือนกัน
ครับปู
นี่ละ สูตรก็ให้ก็ยาวไว้แล้วล่ะให้ว่าล่ะเขาลงให้แล้ว
อืม ครับผม อืม
สูตรมันเดินดี
ครับ
สูตรตัวหนึ่งมันจะมี หก แปดเก้า
ครับปู
โอ้ยหกหกเก้าศูนย์
ครับ
สูตรหนึ่งหกเก้าศูนย์ตัวหนึ่งหก
อืม
สี่หกแปดนะ
ครับ
มันเด่นที่หกแต่ว่าสี่กับหก หกนี่เด่นก็จริงแต่ว่ามันนั่นเขาเอามาเทียบส้นแล้ว
ครับ
มันขาดหกนี่ เขาส้นกันกับงวดที่ห้าสิบเจ็ด
ครับปู
มันจะมาเด่นที่ศูนย์ที่สี่กับแปด
ครับ อื
สี่กับแปดงวดที่สามสิบสอง
ม ครับผม
งวดก่อนเฮาเฮาเฮาเทียบส้นแล้วมันสี่สามตัวเดียว
ครับปู
งวดนี้มันสี่กับแปดสองตัว
ครับ
มันตัว สูตรสูตรงวดที่สามสิบเนี่ยมันจะมี มันจะมีหก เก้าศูนย์นั่นมาหกมันก็ลดมันมา
ครับ ครับปู
อันละเฮายกออกนะ
อืม
มันโดดบนรถเฮายกออกมันเลยเหลือแต่ศูนย์กับเก้าเก้ากับศูนย์
ครับ อืม
ได้จับคู่กันมันจะเป็นจังซี่ ถ้าจับคู่จังซี่มันจะมันเข้ามาละเศร้าเก้างวด
ค่ะปู่
ครับ
สถิติซ้ำกันกับบน
อืม อืมอืม
นี่ถ้าซ้ำนี่ ได้ว่ากลับด้วยลั่งลั่งงวนก็ออกตัวกลับได้ว่ากลับด้วย
ครับปู
ค่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าจังซี่นะ
ครับ
ครับ
นี่มันมันจะกลับด้วยมันจะเป็นแปดคู่
ครับปู เน้นที่เก้าแปดกับศูนย์แปด
มานี่เฮาเลยมาเน้นๆเฮาเอา
ครับ
<coughs> หลักสิบไม่มาสิบโอ้ยแปดไม่มาสิบ
ครับ
งวดที่หนึ่งร้อยสาม
ครับปู
นี่มันเลยว่างไว้ตอนหน่วยมันมา
อืมครับ
ครับ
เก้าไม่มาหน่วย
ครับปู
มันกลับอะไร ตรงๆถึกอัดไว้แล้ว
อ๋อเก้าแปด
ครับ
โอ
นี้อัดไว้
้
ถึกอัดไว้นะว่ามันเหยียบไปดิ
ค่ะ อืม อัดไปเล่นบ่ค่ะปู่
<laughs> อัดไว้แล้วไปเซฟก็ว่าได้ติงว่าติงแล้วแต่นิ่งแล้ว
ครับ ครับ อืม
อันนี้ก็
ค่ะ
ศูนย์ไม่มีในหลักสิบ
ครับ
โอ้อัน อันศูนย์ไม่มีในหลักหน่วยนะ
อ่าครับปู
ค่ะปู่
เอออันนี้แปดไม่มีในหลักสิบมันก็มันก็นิ่งแล้วสองคู่นี่
ครับขึ้น
อืม
ค่ะ
นิ่งแล้ว
สี่
ครับปู
ไม่มีทั้งสิบทั้งหน่วยมันเลยเหลือแปดตัวเดียว
โอ้
ที่แน่ๆบน ห้าตัวเดียวหลักสิบ
บนห้าตัวเดียว
ล่างแปดหลักหน่วยตัวเดียวนะเรื่องนี้
ครับปูอื
มันมีจังสี่
ม
มันเรียกว่าในวงกลมไม่ต้องกลับวัดดวงไปเลย
โอ้
ค่ะปู่
นี่แหละ
ตรงตรงเลยนะคะปู่
ครับ
แมนตรงตรงมันเลยขีดตัวกลับออก
บน
อ่าปู
ให้กลายเป็นตรงตรง
ค่ะปู่
ตรงตรง
นะตะกี้มันกลับอยู่
ครับผม อืม
เขาเรียกว่าเขาเลย ไม่ต้องกลับให้ตรงตรง
ครับ ครับ ล่างเก้าแปดศูนย์แปดตรงตรงๆนะครับปูเอาปู
แมนสองคู่
ซีนี่ดับล่างบ่ปู
มันบ่มีมันบ่แม่นดับเด้
ครับ
มันบ่มีในสูตรหลักสิบหลักหน่วย
บอมีในสูตร
แม่นหกกับสี่ไม่มีในหลักสิบหลักหน่วยนะ
ครับปู อืม
ค่ะปู่
ครับผม
นั่นล่ะ
ครับ
มันมันมันเลยหลุดโดยปริยายนะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าหลุดเด้แต่ว่าเขาเป็นตัวกันไว้
ครับ
นั่นล่ะ ที่แน่ๆในหลักสิบคันเขาไปส้นล็อกมันนะ
ครับ
นะ
อืม
มันจะขาดสี่ขาดสี่กับหก
ครับ
อันนี้เขาเอาเน้นๆมาใส่เก้ากับศูนย์มาตัวสี่กับแปดมาตัวจับคู่ในสี่
ครับ โอ้
มันเข้าทุกงวดนะ
ครับ
ดับบ่ดับบ่ทราบ มานี่เขาก็เลย
<laughs>
ทดลองดับงวดที่หนึ่งร้อยสามนะ
ค่ะปู่
ครับ
แปดไม่มา สิบทั้งบนทั้งล่างนะนั่นแหละ
ครับ
อืมครับ
สี่ไม่มีในสิบในหน่วยล่างนะ
ครับ
นี่นะเก้าไม่มาหน่วยมันก็เลยอยู่ นะ เลยเลยให้บ่าวเฒ่าเหยียบไปเลย
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับปู
ตั้งตัวนี้ตั้งตัวนี้สองคู่นี้
ครับ
ค่ะ
เอาปู คือว่าฝันดีจังไหนเนาะครับ
ฝันกับฝันดีปกตินี่นะฝัน
ครับปู
ฝันเป็นคือจังสิถือรางวัลที่หนึ่งนี่นะ
โอ
โอ้ ค่ะ
ว่าอีเหลนว่าอีเหลน
ครับอ่าครับจังหวัดตื่นเต้นน้ำปู
ค่ะ
มีรุ่น
<laughs> มีหลุนเนาะ
งวน
ค่ะ
ปูเนาะ
มีรุ่นมีรุ่น
ครับผม อืม
มีลุ้นมีลุ้นนะ มันอาจจะเดินต่อถึงบนข้างล่าง
ครับ
ค่ะปู่
อืม
แต่ว่าเก้าแปดนี่เหยียบไว้แล้วมั้งครับกับศูนย์แปด
โอ้เบ้าเท่าเหยียบไปเลยเด้เก้าแปด
<laughs>
แปดไม่มาสิบเก้าไม่มาหน่วยมันก็อยู่จริงๆกันตัวเนาะ
ครับปู
ค่ะปู่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
อันน่ะ
ครับ
ว่างวดที่หนึ่งร้อยสามแล้วที่บ่อยู่ต่อไปอยู่ว่าเนาะ
ครับ
แม่นค่ะปู่
ผู้ลางคนเหมือนว่าสร้างสถิติบ่เข้ามาหลายงวดแล้วว่าซั่นเขาจะว่า
<laughs>
มันเป็นแนวทาง
อืมแม่น
ค่ะปู่
ครับ
ในสภาพอนิจจัง
ครับ
แม่นค่ะ
พิจารณาดีๆ
ครับผม
มักกะจัดขัดก็ผ่าน
ครับท่านผู้ชม
ค่ะปู่
นี่เท่านั้นไม่มีหยังหลาย
<laughs> ครับ
แม่นครับ
แต่แนวดีๆ
ครับ
ค่ะปู่
อืมอยากให้ได้ สูตรได้ผิด ขนาดเดินมาห้าสิบหกสิบงวดครับผิดเอาถิ่มเลย
ค่ะปู
ครับ
คันผิดเทียหนึงอะนะเฮาเฮาเอาแต่สูตรที่มันเดินดีๆนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนลางคนก็นำไป เก็บไปใส่ก็ว่าหัวมันผิดเทียเดียวแต่พุ่นละผมว่าเด้นั่นน่ะเฮาบ่
ค่ะปู ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของปู สี่สิบ เนาะค่ะ ปูก็ได้เน้นย้ำให้แล้วเนาะค่ะ บน ห้าสิบ กับ ห้าสิบสาม เนาะค่ะ แนวทางเลขล่างกับ เก้าแปดศูนย์แปด เนาะค่ะ เน้นสุดๆก็คือ เก้าแปด เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องสาวสกลก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกัน สุขูสุขคนเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสกลก็สวัสดีค่ะ